สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีนะคะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะวันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง AEY Auto Import นะคะวันนี้นะคะมาพบกันค่ะ เอ๋กับปิกนิกนะคะคุณแม่แม่ลูกนะคะคู่น่ารักเนอะใช่ไหม
<laughs>
<laughs> แม่สวยลูกน่ารักก็ได้นะ
ได้ค่ะ
นะคะ สำหรับวันนี้นะคะเรามีดีกันนะคะที่จะพาทุกท่านมาพบกับแคมเปญสุดว้าวนั่นคือแคมเปญอะไรคะปิกนิก
แคมเปญศูนย์ ดาว
ดอกเบี้ย
0% ค่ะ
0% นะคะสำหรับเจ้ามาคาน
ใช่ค่ะ
แล้วเรามีทั้งหมด4สี
4 คันค่ะ
ให้เลือกใช่ไหมนะคะก็ต้องพูดเลยนะคะว่าสำหรับตอนนี้นะคะก็สำหรับมาคานเนี่ยถือว่าเป็นรถนะคะ
ใช่ค่ะ
Porsche นะคะ SUV ขนาดกลางนะคะซึ่งเป็นน้องของเจ้า
Cayenne
Cayenne นั่นเองนะคะเขามีฉายาว่า คาจุง
คืออะไรคะ
คาจุงนะ
<laughs>
คาจุงนะคะก็คือ Cayenne Junior นั่นเองนะคะค่ะ
อ๋อค่ะ
สำหรับ Macan นะคะก็ถือว่าเป็นรถนะคะที่เป็น SUV นะคะขนาดกลางที่ให้ในเรื่องของความคล่องตัวนะคะปีนี้ก็ใช้อยู่นะคะเป็นยังไงบ้างจากการที่ใช้งานสำหรับ
ค่ะ
Macan
เท่าที่เคยใช้นะคะรถนะคะเกาะถนนมากๆเลยนะคะแล้วเวลาที่ขับนะคะขับสนุกมากเหยียบสนุกมากเลยค่ะใช่
ค่ะ ค่ะนะคะก็ให้ในเรื่องของความคล่องตัวสำหรับที่จะใช้งานในเมืองหรือออกต่างจังหวัดได้นั่นเองนะคะออกต่างจังหวัดนี่ก็ถือว่าได้ในเรื่องของความเป็น
ค่ะ
SUV ด้วยนะคะสำหรับ Macan นะคะก็คือตอนนี้บอกเลยนะคะเรามีทั้งหมด4สี
ถูกต้องค่ะ
สีอะไรบ้างคะปินิก
ค่ะตอนนี้นะคะเรามีสีดำนะคะสีเครยอนนะคะสีแดงนะคะแล้วก็มีสีส้มคันนี้เลยค่ะ
ค่ะนะคะเราจัด 0% เนี่ยทั้งหมด4คันเลยไหม
จัด4คันเลยนะคะ
4 คันเลยนะคะท่านใดสนใจรีบทักกันเข้ามานะคะสำหรับ Macan เนี่ยมาด้วยเครื่องยนต์ 2,000 นะคะเทอร์โบ 265 แรงม้านะคะมีทั้งหมด4สีให้ท่านเลือกนั่นก็คือราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 6,490,000 บาทนะคะแล้วก็ผ่อน 0% ยาวถึง36 เดือนดาวเริ่มต้นอยู่ที่ถ้าสำหรับคันสีส้มนะคะดาวเริ่มต้นอยู่ที่1.3 ล้านนะคะแล้วก็ผ่อน 0% ได้36 เดือนและถ้าท่านใดที่บอกว่าต้องการผ่อนยาวกว่านี้นะคะผ่อนได้สูงถึง60 เดือนนะคะแต่จะมีดอกเบี้ยนะคะแต่ดอกเบี้ย จิ๊บจิ๊บเองนะคะเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ ตอนนี้นะคะที่พร้อมส่งมอบเลยนะคะก็จะมีสีส้ม
และก็สีดำนะคะ
สีดำสีดำเบาะอะไรคะ
สีดำเบาะแดงค่ะ
ค่ะสีดำเบาะแดงรถอยู่ท่าเรือนะคะแล้วเราก็จะมีตามมาอีกนั่นก็คือเคยอนเบาะแดงและแดงเบาะดำนะคะก็คาดว่ามาถึงไทยนะคะประมาณต้น
เดือนประมาณเมษายนค่ะ
ประมาณเมษาแล้วกันนะคะรับรถได้นะคะก็คือเดือนหน้านี่เองนะคะตามมาอีก2คันนะคะสำหรับสีดำสีแดงสีเคยอนจะเป็นรุ่น Macan T นะคะและรถของเราแต่ละคันออปชั่นแน่นทุกคันเลยค่ะนะคะทุกท่านก่อนอื่นนะคะที่จะพาชมนะคะกับภายในของรถคันนี้นะคะอันนี้เรามีนะคะเด็ดนะคะก็คือเป็น Cayenne นะคะ SUV นะคะสีเคยอนเบาะแดงออปชั่นแน่นๆเป็นรถมือสองนะคะปี 2022 รถวิ่งไปไม่เยอะนะคันนี้นะคะ
ประมาณ 19,000
วิ่งไปอยู่ประมาณ 19,000 เป็นรถมือ2คุณภาพที่เอกการันตีท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะคะ6,790,000 บาทนะคะสำหรับ Cayenne นะคะ SUV คันนี้ออปชั่นแน่นเดี๋ยวให้ปิกนิกพาชมนะ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
ได้ไหมได้ไหม นะคะดูสิว่าลูกสาวเนี่ยจะได้คุณแม่ไปเยอะแค่ไหนนะคะและข้อสำคัญนะคะนอกจากแคมเปญสุดว้าวของ
ค่ะ
เจ้า Macan แล้วเรามีแคมเปญสุดว้าวของ
Mustang Mach-E ด้วยนะคะ รถไฟฟ้า EV 100% ค่ะ
ค่ะนะคะเป็นรถไฟฟ้า 100% ซึ่งสำหรับ Mark E นะคะก็พูดเลยค่ะว่า ตัวนี้นะคะก็จะเป็นแคมเปญนะคะส่วนลดรับไปเลยค่ะ 500,000 บาทนะคะจากราคา 4,290,000 บาทนะคะเหลือเพียงแค่ 3,690,000 บาทและข้อสำคัญดาวเพียงแค่ 290,000
โอ
ออก้รถได้ทันทีนะคะสำหรับ Mustang Mach-E รถพลังงานไฟฟ้า
Mach-E
100% แล้วมีกี่คันคะปิกนิก
ตอนนี้นะคะเรามีพร้อมส่ง 2 คันค่ะ เป็นสีขาวและสีแดงนะคะ
ค่ะสนใจยังไงก็ทักมานะคะค่ะเอาละค่ะปิกนิกคะคันนี้เป็นยังไงสีเป็นสีอะไรคะสีใหม่
ทักมาได้เลย สีนี้นะคะเป็นสี Papaya Metallic นะคะ
มาดูใกล้ๆ
เป็นสีส้มค่ะ เป็นสีส้มใหม่เลย
ค่ะนะคะก็เป็นสีส้มใหม่นะคะมาลองดูสีเลยนะคะก็สวยงามนะคะ มาด้วยชุดแต่งนะคะ sport design นะคะคันนี้นะคะก็ออปชั่นดีมากนะคะแม็กค่ะ สวยงามนะคะก็คือคันนี้มันจะโดดเด่นนะคะก็คือสำหรับภายนอกแล้วที่เป็นสีส้มนะคะภายในนะคะก็ยังปิกนิกมาดูด้วยกันลูก
ข้างในเป็นเบาะสีดำแล้วก็มี belt และเส้นด้ายนะคะ เป็นสีส้มเลย
ให้ปิกนิกพาให้ปิกนิกรีวิวเดี๋ยวกดเปิดล็อกกัน
ว่าฝั่งนี้เปิดไม่ได้ค่ะ
เดี๋ยวเปิดให้ลูก
เปิดให้หน่อย โอเค นี่เลยนะคะ ภายในนะคะเป็นเบาะสีดำนะคะ และเส้นด้ายของเขานี่นะคะ มีเอกลักษณ์ที่มันรับกันนะคะกับสีรถภายนอกนั่นก็คือเป็นสีส้มนะคะ เบลค่ะก็เป็นสีส้มด้วยนี่เลย สวยงามมากเลยค่ะ
เครื่องเสียง
เครื่องเสียงนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องเสียง Bose นะคะ
ไฟค่ะ
มีไฟด้วยนะคะ
ไฟสองพื้นนะคะจะเป็น Porsche นะคะตัวนี้นะคะก็ถือว่าออปชั่นดีแล้วรถเราทุกคันนะคะสำหรับ Macan นะคะพูดเลยว่าออปชั่นดีมากๆทุกคันเลยนะคะทุกท่านท่านใดสนใจก็รีบทักทายกันมาได้นะคะส่วนใครที่บอกว่าอยากดาวต่ำกว่านี้นะคะก็สามารถที่จะดาวเริ่มต้นนะคะ ดาวได้อยู่ที่ 20% นะคะสำหรับ Macan นะคะก็อย่างที่บอกไปนะคะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 6,490,000 บาทนั่นเองค่ะเอาละค่ะก่อนที่จะพาชม Cayenne เนาะปิกนิกพาชมกับ Mach-E หน่อย
ได้เลยค่ะ
นะ ชม Mach-E นิดนึงค่ะ
ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นรถไฟฟ้า 100% นะคะ Mark E Mustang Mark E นี่เลยค่ะ ขับไปไหนนะคะ ปิ๊กรับรองเลยค่ะว่ามีแต่คนเหลียวมองนะคะ ปิ๊กเคยขับไปที่พัทยานะคะ ขนาดฝรั่งและชาวต่างชาติอะยังมาแอบถ่ายรถปิ๊กเลยว่ามันคือรถรุ่นอะไรนะคะ
เอ๊ะเขาถ่ายปิ๊กหรือว่าถ่ายรถคะลูก
ถ่ายรถค่ะ ถ่ายรถค่ะ
อ๋อแม่ก็ขายลูกจังเลยเนาะ
ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นตัวสีขาวนะคะ และรุ่นที่เราพร้อมส่งเป็น Extended Range นะคะ นั่นก็คือสามารถวิ่งระยะทางประมาณ 500 กิโลเมตรเลยนะคะ
539 กิโลนะคะแล้วก็ตัวนี้จะประหยัดไฟด้วยนะคะก็คือ ประหยัดน้ำมันคือมันไม่กินน้ำมันแล้วจะชาร์จไฟเต็มถังเนี่ยถ้าเสียเป็นไฟบ้านจะเสียเงินอยู่ประมาณ
300 บาท
300ประมาณ330 บาทนะขึ้นอยู่กับหน่วยของค่าไฟนะคะก็อยู่ประมาณนี้นะคะก็ถือว่าเสียเงิน330
การไฟฟ้าใช่ค่ะ
บาทวิ่งได้500 กว่ากิโลนี่สุดคุ้มเลยนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ SUV รถไฟฟ้าที่เป็น SUV นะคะก็หาน้อยมากเนาะ
ถูกต้องค่ะ
นะคะค่ะนี่เลยเอาละค่ะพาชมข้างในหน่อยลูก
มาได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเปิดเข้ามาเลย กดปุ่มตรงนี้สามารถใช้รหัสผ่านตรงนี้ก็ได้ด้วยนะคะ นี่เลย ตัวนี้นะคะมีหน้าจอที่ใหญ่มากเลยนะคะ ประมาณ 10 นิ้วกว่าๆนะคะ หน้าจอสัมผัส นะคะ
สวัสดีทุกค นใครมาทักทายนะคะ
นี่เลย ค่ะ มีเบาะร้อนด้วยนะคะ ที่ที่นั่งทั้งคู่หน้าเลยนะคะ
มีคนเคยถามปิกนิกบอกว่า
ค่ะ
ตอนที่ <coughs> เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ยตอนที่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ยเลี้ยงลูกมาเนี่ยคนเดียวเนี่ย เลี้ยงยังไงอะทำงานด้วยเลี้ยงลูกด้วยนี่จำได้ไหม
จำได้ค่ะ
จำได้ว่าไง
ก็ทำงานนะคะแล้วก็เลี้ยงลูกด้วยนะคะ
<laughs> คือเอาลูกนะคะเรียนอยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนใกล้ๆที่ทำงานเช้าก็ไปส่งลูกไปโรงเรียนนะแล้วตัวเองก็ไปทำงานพอลูกเลิกเรียนประมาณสัก 3-4 โมงนะคะเราก็ขออนุญาตทางบริษัทตอนนั้นเราเป็นพนักงานเนาะอยู่ตรงเหม่งจ๋ายเนาะแล้วลูกก็เรียนอยู่ตรงข้างๆอยู่อุดมมะ
ใช่ค่ะ
นะคะก็เราก็แวะไปรับลูกมานะแล้วก็เอาลูกมานั่งมานอนอยู่ที่
ก็นอนอยู่ที่ห้องเขานั่นแหละค่ะ
ห้องทำงานแม่
ใช่แล้วบางทีเขาก็กลับทุ่มสองทุ่มเราก็ไม่รู้จะทำอะไรเราก็หลับอยู่อย่างนั้นนะคะ
พอถึงเวลาแม่เลิกเรียนก็ต้องอุ้มลูกนะคะ
<laughs> เลิกงาน <laughs>
เลิกงานแม่เลิกงานนะก็อุ้มลูกนะคะไป ใส่รถนะแล้วก็ขับรถกลับบ้านพอถึงบ้านปุ๊บก็อุ้มลูกขึ้นไปนอนบนห้องปลุกกินข้าวนะคะนี่ก็คือคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะที่ตอนนั้นรู้สึกทำงานอยู่ตั้งประมาณ6บริษัทมั้งตอนนั้นที่แม่ทำงานอ่ะ2 ทุ่ม 3 ทุ่มก็เลี้ยงลูกแบบนี้นะคะแล้วก็
ค่ะ
<coughs> ถือว่าเราได้ดูแลเขามาตลอดแล้วก็กิน นอนด้วยกันมาจนลูกอายุ20นี่คือไม่เคยแยกห้องกันเลยนะคะ
จนถึงมหาลัยอะค่ะ
จนถึงมหาลัย
เวลาจะแอบคุยกับผู้ชายทีก็คือต้องดูก่อนว่าเขาจะเข้าห้องมาหรือยัง <laughs>
<laughs> แต่ว่าแม่ได้ยินหมดแหละ
เอาเหรอ
แม่ติดกล้องไว้
โอ้ยตายแล้ว
เอาละค่ะมาดูที่ Cayenne แล้วกันนะคะค่ะ นะคันนี้นะคะเป็นสีเคยอนเบาะแดงนะ
<laughs> สีสวยมากๆนะคะ
นะคะก็เป็นกำลังใจนะคะสำหรับหลายๆคนนะคะที่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอยู่นะคะเอ๋นี่เลี้ยงลูกมาตั้งแต่ลูกอายุได้4 ขวบจนมาวันนี้นะคะก็จาก <laughs> นอกจากเลี้ยงลูกเราเลี้ยงทั้งครอบครัวเลย <laughs> ดูแลทั้งครอบครัวเลยนะคะเอ๋ก็ยังมีวันนี้ได้นะคะก็สู้ๆนะคะขอให้ทุกคนมีพลังบวกในการสู้ชีวิตด้วยไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรก็ตามอ่ะมาปิกนิกพาชมต่อลูก
ค่ะ คันนี้นะคะเป็น Cayenne SUV นะคะ สียอดนิยมของ Porsche เลยนะคะ นั่นก็คือสีเครยอนค่ะ และภายในก็เป็นสียอดนิยมเช่นกันนะคะ ภายในของเราเป็นเบาะสีแดงค่ะ นี่เลย ให้ชมภายในชัดๆเลยนะคะ
รถวิ่งไปอยู่ที่ 19,000 กว่ากิโลนะคะคันนี้ออปชั่นดีด้วยนะคะ ค่ะ 6,790,000 บาทนะคะเครดิตดีฟรีดาวนะคะมีโลโก้นะคะแล้วก็มีตรงนี้นะคะเครื่องเสียงนะคะจะเป็นเครื่องเสียงบอสนะคะแล้วก็โลโก้ฝังหัวหมอนนะคะ ค่ะ แม็กจะเป็นขอบ 22 แล้วก็เป็นประตูดูดค่ะมาดูประตูดูดกันเนี่ย จวบดูดดังจวบเลย
สำหรับใครที่ไม่ชินก็จะต้องเบามือนิดนึงนะคะเวลาปิดเพราะว่าโดนดุบ่อยมากนะคะ
ขึ้นรถแม่ไงปิดป้านบอกนี่ลูกรถแม่ประตูดูดแล้วลูกนี่ค่ะข้างหลังนะคะ
ข้างหลังก็กว้างมากเลยนะคะ
กว้างมากนะคะก็คือ Cayenne SUV เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่นั่งด้านหลังเนาะเวลาขึ้นข้างหลังเนี่ยขึ้นลงแล้วหัวมันจะไม่โขกแต่ถ้าเป็น Cayenne Coupe ก็เหมาะสำหรับขับขี่เองนะคะขึ้นข้างหลัง Cayenne Coupe ก็อาจจะต้องย่อนิดนึงนะคะทุกท่านนะคะคันนี้รถสวยสภาพดีนะคะชื่อเอ๋การันตีนั่นเองค่ะรถในโครงการนะคะวินวินวินรถคันเก่าแลกรถคันใหม่ใช้ได้กว่าเดิมสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถที่ออกจากAEY Auto นะคะอ่ะปิ๊กนิกไหนๆก็ลูกแม่ละทำท่าเอกการันตีหน่อยสิทำยังไง
ตายละ
รถสวยสภาพดีชื่อเอกการันตีไหนทำติ
คุณเอ๋การันตีค่ะ
เอาใหม่ตีพูดใหม่เลยรถสวย
ชื่อ รถสวยการันตีคุณเอ๋การันตีเอ้ย
ไม่ใช่ละ <laughs> รถสวยสภาพดีชื่อเอกการันตีขออีกรอบหนึ่ง
<laughs> รถสวยสภาพดีชื่อเอ๋การันตีค่ะ
<laughs> มาดูของจริงค่ะของจริงเขาทำแบบนี้นะคะ รถสวยสภาพดี ชื่อเอ๋การันตีนะคะ
ตายแล้ว
ทำมาอีกรอบดิ
ไม่เอาเขินนะมันไม่ใช่เรา
<laughs> เขินเขินเอาละค่ะท่านใดนะคะสนใจนะคะก็ทักทายมาได้นะคะ Macan ดอกเบี้ย 0% นาน 36 เดือนนะคะก็มีให้เลือกถึง 4 คันเลยนะคะโชว์รูมเราอยู่ที่รามอินทรากม 14 ใกล้แยกมินบุรีแล้วเรามีสาขาที่โคราชด้วย
ใช่ค่ะสาขาโคราชของเรานะคะอยู่ข้างๆขนส่งโคราชเลยแล้วก็เยื้องๆกับเดอะมอลล์โคราชนะคะ
ค่ะนะคะก็ติดต่อเข้ามาได้ค่ะ 025874666 0866681999 add ไลน์ @AEY Auto เอ๊ะเมื่อกี้เราบอกสำนักงานใหญ่ยังกรุงเทพ
บอกแล้วเนาะบอกแล้วค่ะ
เนาะบอกแล้วเนาะค่ะอยู่ใกล้ๆแยกมินบุรีนะคะก่อนจบกันนะคะเดี๋ยวให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะไปชมกันนะคะว่ารถที่โชว์รูมของเราเนี่ยมีรุ่นไหนกันบ้างนะคะวันนี้เอกกับปิกนิกแม่ลูก
ไปแล้ว
ลากันเท่านี้ก่อนบ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
ย ไปชมเลยค่ะมีรถอะไรบ้าง ไปจากข้างหน้าเลยค่ะ แฟนคลับ ทักทายทุกคนนะคะพี่เอ๋อ่านให้หน่อยสิใส่คอนแทคเลยแล้วมองไม่เห็น
สวัสดีครับ อยากทราบมีแลนด์ครูเซอร์ซาฮาร่าไหมครับ
ซาฮาร่ามีค่ะเดี๋ยวพาไปชมเลยไหมนี่เลย นี่เลยค่ะสวัสดีค่ะอันนี้คุณอะไรนะคุณภูมินี่เลยค่ะซาฮาร่านะคะมี เหลือคันสุดท้ายแล้วนะคะทั้งหมดคันนี้ก็มีอีกทีก็คาดว่าน่าจะ 2-3 ปีเลยค่ะคุณภูมิ สวัสดีทุกคนใครมาทักทายตอบไม่ครบอย่าว่ากันนะคะมันเห็นไม่ครบจริงๆอะค่ะ นี่ก็มีพาโดด้วย
ยืนไกลมาก
<laughs> ช่างกล้องค่ะเดี๋ยวช่าง <laughs> ติว่ายืนไกลมากยืนไม่ไกลค่ะแต่ช่างกล้องไปไกลค่ะเดี๋ยวจัดการช่างกล้องนะคะเอาละค่ะเพื่อนๆแฟนเพจทุกคนนะคะทักทาย ใครมาทักทายนะคะ เดี๋ยวดูตอบเพื่อนๆในเพจก่อนค่ะแป๊บหนึ่ง คุณไอซ์น่ารักจังเลยแม่หรือลูกคะคุณอ้นสวัสดีค่ะ คุณณภัทร คุณณภัทรพี่อ๋อสวัสดีค่ะวันนี้ได้ไปจองเอาผ่านแล้วนะคะขอบคุณมากเลยค่ะคุณณภัทรไม่ได้เจอกันเลยเดี๋ยวเจอกันวันส่งมอบนะคะ คุณพัฒน่ารักจังทั้งครอบครัวขอบคุณค่ะคุณสุวิชาสวัสดีค่ะคุณธีระสวัสดีค่ะ คุณธนกิจสุสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนตอบใครไม่ครบอย่าว่ากันนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ